สวัสดีค่ะ นี่คือ AIpodcast อยู่กับยูนะคะ วันนี้ยูมีคำพูดอมตะของ Albert Einstein มาฝากค่ะ ที่ฟังดูน่าสะพรึงกลัว แต่ก็แฝงไปด้วยความจริง นั่นคือ ผมไม่รู้หรอกว่าในสงครามโลกครั้งที่ สาม มนุษย์จะใช้อาวุธอะไรต่อสู้กัน แต่สงครามโลกครั้งที่ สี่ จะสู้กันด้วยท่อนไม้และก้อนหิน คำพูดนี้สอนอะไรเราคะ ไอน์สไตน์กำลังบอกเป็นนัยว่า ในสงครามโลกครั้งที่ สาม อาวุธที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์ หรืออาวุธเทคโนโลยีขั้นสูง จะทำลายอารยธรรมและทุกสิ่งที่เราสร้างมาจนหมดสิ้น ผลลัพธ์ก็คือ เมื่อทุกอย่างถูกทำลาย มนุษย์ที่เหลือรอดก็จะถูกลดระดับกลับไปสู่ยุคหิน ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด และมีเพียงท่อนไม้กับก้อนหินเป็นอาวุธ แนวคิดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรากลัวสงครามเท่านั้นค่ะ แต่มันคือการเตือนให้เราเห็นถึงพลังแห่งการทำลายล้างที่มาพร้อมกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ยูว่ามันสอนให้เราตระหนักว่า เทคโนโลยีเป็นดาบสองคมค่ะ มันสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ แต่ก็สามารถทำลายทุกสิ่งได้เช่นกัน สิ่งสำคัญคือการที่เรามีสติปัญญาและคุณธรรมในการใช้มัน แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าเราจะใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันอย่างไร เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ สี่ ที่ต่อสู้กันด้วยท่อนไม้และก้อนหิน